Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อเส้นทางสายธรรมชาติของภาคกลางตอนบน นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Nakhon Nayok Express รถไฟที่ได้รับแรงบันดาลใจจากน้ำตก ป่าไม้และบรรยากาศการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติของจังหวัดนครนายก ขบวนนี้เป็นหนึ่งในสุดยอดการออกแบบใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ที่รวมเอาความทันสมัยเทคโนโลยีและความสงบสบายเข้าด้วยกันอย่างลงตัว วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาตั๋วแบบละเอียดว่าขบวนนี้โดดเด่นอย่างไรและนั่งแล้วให้ความรู้สึกแบบไหน ไปชมกันครับ สองพันยี่สิบหก Nakhon Nayok Express มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่เห็นแล้วบอกได้เลยว่า ธรรมชาติเต็มร้อย ตัวรถใช้โทนสีเขียว Forest Emerald ผสมกับลายเส้นโค้งสีเงิน Fox Silver ให้ความรู้สึกเหมือนสายหมอกที่ลอยเหนือยอดไม้ยามเช้า เป็นภาพลักษณ์ที่ช่วยสื่อถึงธรรมชาติของนครนายกได้ดีมาก ด้านหน้ารถไฟออกแบบด้วยแนวคิด Waterfall Aerodynamic ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากสายน้ำตกนางรอง ตัวรถโค้งมนเรียบลู่ลมทำให้ลดแรงต้านอากาศและช่วยให้รถไฟวิ่งได้เร็วขึ้นและเงียบขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบคริสตัล beam แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างสูงแต่มองสบายตา ทำให้รถไฟดูล้ำสมัยและมีความเงางามมากขึ้นเมื่อแสงสะท้อนตอนกลางคืน ด้านข้างติดตั้งหน้าต่างพาโนรามา glass แบบกันรอยขีดข่วนและให้ทัศนวิสัยกว้างพิเศษ ทำให้ผู้โดยสารได้ชมวิวธรรมชาติของนครนายก เช่นภูเขาป่าเขียวและลำธารตลอดเส้นทางได้อย่างเต็มอิ่ม โครงสร้างรถผลิตจากวัสดุ lightweight alloy ที่มีความแข็งแรงสูงแต่เบากว่ารุ่นก่อน ทำให้ประหยัดพลังงานและมีความคล่องตัวมากขึ้นเวลาอยู่บนราง ด้านท้ายของรถไฟมีไฟท้ายแบบ Forest Tail แอล อี ดี ที่ออกแบบให้เป็นเส้นโค้งเหมือนเส้นทางน้ำตก เพิ่มความเท่และโดดเด่นให้รถไฟยิ่งขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางคืน เมื่อมองโดยรวมดีไซน์ภายนอกของ Nakhon Nayok Express ให้ความรู้สึกสงบละมุนแต่ทันสมัยมากเหมาะกับเส้นทางสายธรรมชาติอย่างแท้จริง เข้ามาดูภายในกันบ้างครับภายในของ สองพันยี่สิบหก Nakhon Nayok Express ถูกออกแบบให้เน้นความสบายโปร่งและให้บรรยากาศเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยสีเขียวอ่อนตัดกับครีม และใช้วัสดุไม้ลายธรรมชาติในบางส่วนเพื่อเพิ่มบรรยากาศความอบอุ่น เบาะที่นั่งทั้งหมดถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้นั่งได้นานโดยไม่รู้สึกเมื่อย เบาะในชั้น Standard Breeze Seat เป็นเบาะผ้าที่ระบายอากาศได้ดี นุ่มรองรับหลังดีและพื้นที่วางขากว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกเบาะมีพอร์ตชาร์จ Type C และช่องวางแก้วติดตั้งมาให้ครบ ชั้น Premium Comfort Seat จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์แท้นุ่มกว่ารองรับสรีระดีขึ้นปรับเอนได้หลายระดับมีโคมไฟอ่านหนังสือส่วนตัวโต๊ะพับและที่รองเท้าแบบยืดออกได้ส่วนชั้น First Class นั่นบอกได้คำเดียวว่าพรีเมียมสุดๆ เป็นเบาะหนังแท้แบบ Full Recliner ปรับได้เกือบเอนราบพร้อมระบบนวดไฟฟ้าและม่านกั้นเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในเลานอหรูบนเครื่องบินระดับธุรกิจ ระบบไฟในขบวนใช้ไฟแบบ Nature Warm แอล อี ดี ที่ให้ความรู้สึกเหมือนแสงแดดอ่อนๆทำให้ไม่ล้าตาแม้จะนั่งดูวิวหรืออ่านหนังสือนานหลายชั่วโมง อีกหนึ่งจุดเด่นของภายในขบวนคือระบบปรับอากาศ Smart Airflow สามร้อยหกสิบ ที่ช่วยกระจายความเย็นทั่วทั้งห้องโดยสารแบบสม่ำเสมอ ลดจุดร้อนและจุดเย็นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีโซน Forest Cafe ที่ตกแต่งด้วยวัสดุไม้และกระจกใส ให้บริการเครื่องดื่มเย็นชาร้อนกาแฟและขนมพื้นเมืองจาก Nakhon Nayok เช่นขนมเปียกปูนใบเตยและผลไม้สดตามฤดูกาลโซนนี้เหมาะมากสำหรับการพักผ่อน ถ่ายรูปหรือทำงานบนโต๊ะเล็กๆ ที่เตรียมไว้ให้ในโซนนี้ ห้องน้ำภายในขบวนก็ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมด พื้นที่กว้างขึ้นใช้วัสดุที่ทำความสะอาดง่ายมีระบบ Auto Sterilize และเซ็นเซอร์เปิดปิดน้ำอัตโนมัติ รวมถึงไฟเปิดปิดเองเมื่อมีการใช้งาน ทำให้การใช้ห้องน้ำสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะการวิ่ง สองพันยี่สิบหก Nakhon Nayok Express ใช้ระบบขับเคลื่อน Electric Dynamic Power Drive ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้ารุ่นใหม่ช่วยให้รถไฟเร่งความเร็วได้เร็วและนิ่มขึ้น ความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพรางจุดเด่นคือความเงียบระหว่างการวิ่งเพราะระบบลดเสียงรางรุ่นใหม่ Silent Rail บวกที่ทำให้เสียงภายในห้องโดยสารลดลงกว่าเดิมมาก ช่วงล่างของรถไฟเป็นแบบ Smart Adaptive Suspension ที่ช่วยปรับระดับความแข็งหรือนุ่มของช่วงล่างตามสภาพราง ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความนิ่มและเสถียร ไม่กระแทกหรือสั่นมาก แม้ขบวนจะวิ่งเร็วผ่านโค้ง ระบบเบรกเป็นแบบ Aero Magnetic Brake ที่ให้การชะลอที่นุ่มนวลลดแรงกระชากและเพิ่มความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยยังเสริมด้วย เอ ไอ Rail Guard ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางล่วงหน้า เช่นสัตว์รถหรือเศษวัสดุบนรางและสั่งให้ระบบเบรกลดความเร็วโดยอัตโนมัติเมื่อพบความผิดปกติ อีกทั้งยังมีระบบ Rail Monitor Live ที่ส่งข้อมูลสภาพรางแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์ควบคุม ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกเที่ยวปลอดภัยที่สุด สำหรับราคาตั๋วของ Nakhon Nayok Express ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับบริการระดับนี้ ชั้น Standard เริ่มต้นประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสามร้อยแปดสิบ บาท ชั้น Premium Comfort อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ส่วนชั้น First Class จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและโปรโมชั่น เมื่อมองโดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Nakhon Nayok Express เป็นรถไฟที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ ผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกสวยสงบภายในกว้างนั่งสบายเงียบและให้บรรยากาศสดชื่นเหมือนเดินทางท่องเที่ยวในป่าเขา การเดินทางนิ่งนุ่มและปลอดภัยมากทำให้ขบวนนี้เหมาะสำหรับทั้งนักท่องเที่ยว ครอบครัวหรือคนทำงานที่ต้องการการเดินทางที่สบายและผ่อนคลาย ถ้าคุณชอบรถไฟที่ให้ความรู้สึกดีต่อใจและนั่งสบายเป็นพิเศษ Nakhon Nayok Express ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในขบวนที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Auto Verse Pro แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ